เพื่อน เพื่อนไหวไหมเพื่อน ตกไปอีกละ โอเคไหม โอ้ ไม่น่ารอด ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมตอนนี้เราอยู่ในปีนภูเขาหิมะอีกแล้ว ซึ่งขัดกับสภาพอากาศเมืองไทยมาก แล้วก็ต่อไปแคมป์สอง ซึ่งผมว่าผมจะเดินไปแคมป์สองแล้วก็แคมป์สามรวดเร็ว เพราะมันไม่ได้ไกลอะไรมาก แล้วก็ไม่น่านาน เดี๋ยว อ่ะ ไม่ถึง <laughs> รอบที่แล้วเพื่อนก็กระโดดอยู่ตรงนี้ รอบนี้เหมือนกัน มีคนกระโดดตรงนี้ตลอดเลย โอเค อ้าว มีคนไปถึงอีกแล้วเหรอ เครื่องบินมา อ๋อ ทำไมไม่ถึงวะ โอ้โห เป็นโมเดลรถตอนกระโดดเจริญพร โอเค สภาพ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เราต้องไปทาง โอเคกัน โห ลองลึกนะเนี่ย โอเคไปกันฮะ เรา นักสำรวจ เป็นยังไงเดี๋ยวผมเปิดนี่ก่อน เออ เปิดหน้ากาก หน้ากากเป็นตา ได้ โอเคไปกันเถอะ ระวังนะ โอ้อันนี้หลุมลึก ทางนี้ โอเค ตรงนี้ยากแล้ว เพราะว่า เออเนี่ย รอบที่แล้วผมตายตรงนี้ ใช่ไหม จำได้ เออ ศพนักเดินทาง โอเค อ่ะ โอ้เพื่อนตกลงไปทีเดียวตายเลย โอเค แคมป์สอง เออ ยังไม่ถึง มากินน้ำก่อน โอเค ผมน้ำไปแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เออ ผมยังไม่ได้ join group เลย เขาบอก join group แล้ว เออ damage จาก การตกจากที่สูงเนี่ย มันจะลดลง เดี๋ยวถึงแคมป์สองผมค่อยเอาไปจอยกลุ่มก็ได้มั้ง ไม่เป็นไรหรอกก็นั่นไง แคมป์สอง ใช่ไหม ใช่ไหมเอ่ย อ้าว อันนี้เจ็ตสกีนี่หว่า คู่มือ คู่มือ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต เอ่อ อ่านคู่มือก่อน อืม เดี๋ยวประเด็นคือตอนนี้มันมืดพอดีอะ ไปไปก็ไป โอเคเราต้องขับช้าๆโอ้ เดินไปได้ไหม นี่เดินไปได้ปะแต่นานหน่อย โอ้โอข้างหน้าอะไรนะ โอ้โอ แป๊บนึงนะ อ่านไม่ค่อยออกเลย เพนกวินอะ ผมเดินไปได้ปะ เดินไปได้ เลือดไม่ลด เขาบอกว่าเพนกวินอะป้ายบอกเพนกวินเพนกวินอะไรสิ คือเพนกวินมันมันจะมาได้จิกเรา นี่ปะ นี่เพนกวินทำไมตัวนั้นดูแปลก โอ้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  ให้ดูนี่ดิ คนสุขภาพโอ้ได้ยาได้ยา เดี๋ยวค่อยใช้เดี๋ยวค่อยใช้ อ่าเดี๋ยวผมเปิดไฟก่อนถึงเปิดไฟ ไปต่อ อ๋อนี่นี่นี่ตรงนี้ให้เดินแล้ว อืม คือเอ่อ ผมกินไอ้นี่กันแล้วกัน โอ้ กินได้กี่ครั้งสิหลายครั้งเลย ดีดีดี โอเคเดี๋ยวผมลงไปละ โอ้ยมีหลอดออกซิเจนด้วยอ่ะ ออกซิเจนกูจะหมดไหมเนี่ย โอเค โอ้แต่มันเมื่อไหร่จะถึงนี่ อ้าว กดชิปได้นี่วะ แล้วไงเอ่อออกซิเจนผมเพิ่มเต็มแล้วนี่ นี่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 ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว อ๋อ ผมแปลกใจมากเลยที่ผมไม่ถึงน้ำแข็ง โอ้ถึงแคมป์สองแล้วใช่ไหมเอ่ย แคมป์สองหรือเปล่าเอ่ยเจนดูละอืม แคมป์สองหรือเปล่าเอ่ย ป้ายอยู่ไหน อ๋อนี่ไงแคมป์สองเห็นป้ายแล้ว เดี๋ยว save ก่อน เอ โอเค อุ้ย สูง เอ่มไปทางนี้แหละ ยาไม่มี โอ้โห เสียงแบบน่ากลัวจัดๆเลยอะ โอ้โห นั่นน้ำแข็งถล่มไอ้นี่หิมะถล่มใช่ไหม โอ้โห น่ากลัว โอเคครับ ไปทางนี้ โอเค รอด รอดมาได้ไงก็ไม่รู้ แล้วก็ โอ้โห ตกไปกูไม่น่ารอด โอเค เอ่ม ไปทางปลอดภัยดีกว่า เราผู้ไม่มีประสบการณ์เราเอ่อไปทางปลอดภัยไว้ก่อน อืม คือแป๊บนึงนะผมต้อง โดดมาตรงนี้แล้วก็โดดมาตรงนี้แล้วก็โดดขึ้นตรงนู้นโอ้โห ยากละ ผมต้องขึ้นมาตรงนี้แล้วก็อ่ะ โหเจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้โหยาวไม่มี เอ๊ะ ทำไมเออตรงนี้มันดูแปลกๆสิ ไหนดูสิอุปกรณ์ โอ้โห เจริญแหละ อ้อมดีกว่า โอ้โห ในชีวิตจริงไม่คิดว่าจะ อันนี้ หิมะหิมะถล่ม โอ้ น่ากลัว เสียงนี้มันจะถล่มใส่เขาครับ อืม อยู่ไหนนี่ อ่าผมเดินเข้าไปได้ไหม ได้แต่ผมโอ้โห ลงมาไกล โชคดีที่เลือดไม่ลดอะ โอ้โอ เดี๋ยวนะ นั่นมันเอ่อ โอเค โอเคตอนนี้ผมเดินมาถึงสันเขา มีลมมีลมผมต้องเออผมต้อง เดินไปทางขวา อย่างแรง เออเพลงจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย เพราะงั้นเดี๋ยวตั้งค่าเสียงกัน อืมตรงนี้ตั้งค่าเสียงยากเว้ยเพราะมันไหลไปตลอดเวลา โอเค อุ้ย ให้ได้ได้ชิปเมนต์ด้วย เอ่อ ตอนนี้ผมจะต้อง เอ่อ ให้ผมรอดมาได้ปะ โอเค เดี๋ยวผมอ่านแผนที่แป๊บหนึ่งโอเค เฮ้ยจริงๆเราเดินลัดจากตรงนู้นมาตรงนี้เลยก็ได้นะ ใช่ไหมน่าจะได้นะ แล้วตรงนี้เราก็เอ่อมู แล้วใครเป็นคนวางบันไดนี่ ว่าคนทำแมปนี้ต้องขยันมากเลยถึงได้ทำเป็นทีมนี่ไง คนหนึ่งทำพวกพื้นที่ อีกคนหนึ่งทำพวกเนี่ย พวกอุปกรณ์ในการเดินทาง อีกคนหนึ่งเป็นคนทดสอบ อ๋อ อีกคนหนึ่งเขียนสคริปต์ด้วย คือมันต้องมีอย่างน้อยสามคนเอาไปทางนู้น อืม น่าจะอยู่แถวๆประมาณนี้แหละ ประมาณแถวๆนี้ เพราะว่า เอ่อ เมื่อกี้เราผ่าน เอ่อ ผ่าน ทางที่ เอ่อ ทางที่มันเป็นกุญแจล็อก อันที่สองมาใช่ไหม อ๋อ โน่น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 ป้าโน่นป้า อ๋อ เราต้องไปทางนู้น โอ้โห ตกไปคือเริ่มใหม่สถานเดียวอย่างเงี้ย อู้หูเกือบ โอเค แล้วผมก็ต้องลงไปทางนู้นปะ อู้เกือบ เกือบ โห คือตกลงไปคือเริ่มใหม่อ่ะ ซึ่งแน่นอนว่าผมเก็บเริ่มใหม่ ผมก็เลยเซฟ ตัวเอง ไม่จะว่าไปแล้วเราเจอแสงเหนือสองสามรอบแล้วนะ ใช่ไหม นี่ขนาดแค่แคมป์หนึ่งมันยังแคมป์สามนี่ยากขนาดนี้ เกือบเกือบเกือบแล้วตรงนี้ เอ่อ ตื้นไม่เป็นไร โอเค แล้วตอนนี้ผมก็มาถึง นี่แหละฮะ เอ่อ แคมป์สาม แล้วก็เช้าพอดี ก็สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับผม